อ่านหนังสือเปลี่ยนโลก จูนจิต Mindset DNA เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 8 episode ที่ 1 กระบวนการจูนจิต Mindset DNA คือกลไกสำคัญที่ทำให้พวกเราทุกคนสามารถตระหนักถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงอย่างลึกซึ้ง และชัดเจนที่สุด ด้วยเหตุที่เราไม่สามารถปฏิเสธกลไกอันลึกซึ้งที่ส่งผ่านจากสายพันธุกรรมหรือ DNA ที่สืบทอดมาจากเผ่าพันธุ์ของบรรพบุรุษ มาจนถึงปัจจุบันนี้ได้ ดังนั้นเราสามารถเรียนรู้กระบวนการชีวิตผ่านกาลเวลา ผ่านการเพาะบ่ม ผ่านการฝึกฝน และผ่านการเรียนรู้อย่างแท้จริงของชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ นี่คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์อันสำคัญที่ต้องบอกกับตัวเองเสมอว่า เราเกิดมาเพื่อเติมเต็มความทรงจำอันสมบูรณ์แบบให้กับ DNA หรือความรับรู้อันประเสริฐสุดให้กับตัวเราเอง บรรพบุรุษของเราผู้เป็นต้นสายพันธุ์แห่ง DNA ล้วนปรารถนาที่จะค้นพบกระบวนการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างอุดมสมบูรณ์และมีความสุขที่สุด นี่คือช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ชีวิตที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เราจะต้องถามตัวเองเสมอว่าการมีชีวิตอยู่นั้นคือสิ่งใดกันแน่ เมื่อพวกเราได้ค้นพบธรรมชาติและความตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง เราจะบอกกับดวงวิญญาณนี้ว่า เราคือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ถึงเวลาแล้วที่ผมจะถ่ายทอดการจูนจิต Mindset ผ่าน DNA ในเวอร์ชัน 8.0 ซึ่งเราจะต้องก้าวกระโดดผ่านช่วงเวลาในชีวิตและประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้มองเห็นคุณสมบัติดั้งเดิมของดวงวิญญาณที่สูงส่ง และ มองเห็นคุณค่าของจิตเดิมแท้ ซึ่งเป็นธรรมชาติอันปราณีตที่เราต่างต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุที่พวกเราแต่ละคนต้องเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการวิวัฒน์หรือก้าวพ้นไปสู่ชีวิตที่เหนือกว่า จึงเป็นช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนต้องถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งใดคือแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบกับชีวิตที่งดงามและมีความหมายต่อตัวเราเองอย่างแท้จริง นี่คือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์แห่งมนุษยชาติที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่า เราต้องใช้กระบวนการการตัดต่อความทรงจำไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด จงหายใจลึกๆแล้วค่อยๆดื่มด่ำช่วงเวลาที่วิเศษที่สุด จงหายใจลึกๆแล้วเชื่อมโยงไปสู่กาลเวลาที่ไร้ขอบเขต จงหายใจลึกๆแล้วตระหนักถึงธรรมชาติอันสูงสุดที่มีอยู่ในตัวเรา จงหายใจลึกๆและบอกกับตัวเองว่าเราจะต้องค้นพบศักยภาพอันสูงส่งของตัวเอง ดวงวิญญาณดวงนี้จะต้องใช้ชีวิตอันยอดเยี่ยมเพื่อเปลี่ยนผ่านประสบการณ์อันล้ำลึกไปสู่ช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้อย่างแท้จริง เป็นช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนต้องพบธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมที่สุด เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้สัมผัสกับอิสระ หรือตระหนักรู้อย่างแท้จริง เราต้องข้ามพ้นขีดจำกัดแห่งกาลเวลา และข้ามพ้นสิ่งที่จิตของเราเคยข้ามมาในอดีตอันยาวนาน ประวัติศาสตร์ในช่วงกาลเวลาไม่มีที่สิ้นสุดของชีวิตกำลังบอกเราว่า เรามีความจำเป็นขั้นสูงสุดที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความหมายที่สุด เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เราพร้อมก้าวกระโดดไปสู่ความตระหนักรู้ของญาณปัญญาอย่างแท้จริง เราจะตระหนักรู้ถึงคุณสมบัติอันลึกซึ้งของชีวิต เราทุกคนจะตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่เท่าการมองเห็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด เรากำลังก้าวกระโดดไปสู่ประสบการณ์แห่งการเป็นมนุษย์ที่ล้ำลึกและประเสริฐที่สุด คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะได้มองเห็นความรักและความศรัทธาในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เพียงแค่เราตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดมีคุณค่าเท่าการตื่นรู้และเบิกบานในชีวิต ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราไม่เคยค้นพบมาก่อน ด้วยการเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของจิตวิญญาณอันยอดเยี่ยม เพราะเราทุกคนนั่นแหละ เป็นผู้เปลี่ยนผ่านความทรงจำเหล่านี้ไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์นั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เราหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของความทรงจำเก่า หลุดพ้นจากความรู้สึกบางอย่างที่คอยเหนี่ยวรั้งให้เรารู้สึกเจ็บปวด เพียงแค่จูนจิต mindset ผ่าน DNA โดยบอกกับตัวเองว่า เราพร้อมแล้ว ที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข เราพร้อมแล้วที่จะมีชีวิตอย่างงดงาม เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย เราพร้อมแล้ว ที่จะสร้างสรรค์พลังยิ่งใหญ่ของดวงวิญญาณได้อย่างแท้จริง เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อหลุดพ้นไปจากโลกใบเก่าอย่างสิ้นเชิง เราพร้อมแล้วที่จะมีชีวิตอยู่อย่างลึกซึ้ง เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้บนโลกใบนี้ เราพร้อมแล้วที่จะค้นพบสัจธรรมชีวิตของเราอย่างสุดยอดที่สุด รวมทั้งค้นพบความหมายของความเป็นมนุษย์ที่ล้ำลึกที่สุด และค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่ของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้